สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาเนาะ พร้อมกับเมนูง่ายๆ เลยนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำไข่เจียวยัดไส้นะเจ้า วัตถุดิบหลักเฮาก็มีนี่เลยเจ้านี่ ไข่นะเจ้า วันนี้ใจ๊ไข่ไก่นะเจ้าเนาะ สี่แก่น และนี่ก็จะเป๋นหมูบดนะเจ้าเนาะ หมูบด หมูสับ หอมแดง หอมขาว แครอท วันนี้มีเห็ดตวยนะเจ้า ใส่เห็ดไปตวย แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋นผักป้อมต้นหอมนะเจ้า ไป เฮาไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยนะเจ้า ต่อไปใส่หมูลงไปเลย นี่เจ้า พอหมูของเฮาเริ่มสุกได้สักหน่อยเนาะ เฮาใส่หอมแดง หอมขาว แครอทลงไปเลยเจ้า แล้วก็เห็ดตวย หื้อเข้มข้นเข้มข้นหน่อยนะเจ้า ไส้มันเนาะ พริกไทย นี่เจ้า อันนี้ไส้ของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า นี่ ผัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่เนาะ หลังจากตี้เฮาผัดไส้นี่เนาะ ผัดไส้ของมันเสร็จแล้วนะ เฮาก็จะมาทำส่วนตี้เฮาจะเอาไปห่อเนาะ ก็คือไข่ของเฮานั่นเอง แผ่นละสองแก่นเนาะ ตี๋ไข่เลยเจ้า แล้วก็ปรุงรสเนาะ ผงปรุงรสใส่ แล้วก็ใส่น้ำป๋าเจ้า บ่ต้องใส่เครื่องหนัก เพราะว่าไส้ของเฮานี่รสชาติมันจะเข้มข้นอยู่แล้วนะเจ้าเนาะ น้ำมันนี่เฮาใส่นักไปก่อนนะเจ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาอะจะเทน้ำมันออกหมดเลยนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า หลังจากนั้นเนาะ เฮาก็จะเอาน้ำมันออกนะเจ้า เนี่ยเจ้า พอเฮาเอาน้ำมันออกหมดแล้วเนาะ เฮาก็เอาไข่ใส่แล้วก็ร่อนไปต๋ามนี่เลยเจ้า ร่อนกระทะเลยเนาะ ร่อนหื้อมันออกไปแบบกว้างๆ นะเจ้า แล้วก็บางๆ ตี้สุดเลย พยายามทำหื้อมันออกกว้างๆ เป๋นแผ่นกว้างๆ ใหญ่ๆ นะเจ้าเนาะ เจ้า หลังจากหั้นเฮาก็เอาไส้เข้าไปใส่เลย ไส้ตี้เฮาผัดไว้นะ อันนี้ใจ๊ไฟอ่อนเลยนะเจ้า แล้วก็ตลบไข่ตังข้างๆ เนาะ หันก่อเจ้า ไข่มันจะบ่ได้ติดกระทะเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าเฮาใจ๊น้ำมันกลิ้งไปกลิ้งมา นี่นะเจ้า นี่นะเจ้า ไข่ของเฮาเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นตังปื้นมัน วิธีก๋านเอาไข่ออกนะเจ้า ง่ายๆ เลย เอาจานตี้เฮามีเนี่ยเจ้า ตี้เฮาจะใจ๊เนี่ย ขวดลงไปเลยเจ้า แล้วเฮาก็พลิกกระทะขึ้นมาปุ๊บ นี่ เฮาก็จะได้ไข่ยัดไส้งามๆ ของเฮาเลยนะเจ้า นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูไข่เจียวยัดไส้ของเฮาเนาะ อันนี้ก็มีสองจาน ไป เฮามาดูตังในกั๋นเลยนะเจ้า ว่ามันเป๋นจาใดเนาะ ดูนะ อันนี้เฮาผ่าเลยเจ้านี่ อ่า เดี๋ยวจะหื้อดูข้างในเน่อ นี่เจ้า ก็จะมีไส้อยู่ข้างใน เปิ้นก็เลยฮ้องว่าไข่เจียวยัดไส้นะเจ้า นี่เจ้า เหมาะๆ งามๆ เลย เนี่ยเจ้า ลองไปทำกั๋นดูนะเจ้าเนาะ